สวัสดีครับพบกับผมช่อง Darkzeroku อีกครั้งนะครับกับนิยายเรื่องทายาทมังกรหยวนก็มาเจอกันในบทที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม นะครับ ความเร็วจากตอนที่แล้วเยาเยาก็ได้ตื่นขึ้นมานะครับแล้ว ก็จัดการอะไรกันไปโจหยวนก็ด้วยความคิดถึงก็กำลังกอดเยาเยาเลยนะเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรต่อไปติดตามรับฟังกันต่อเลยเลยนะครับ
คำเตือน คลิปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาจาก Dragon Prince Yuan ขยายความตัวละคร เนื้อเรื่อง ระดับพลัง ความสัมพันธ์โดยละเอียด โดยนำบทความมาตีความใหม่ และก็เรียบเรียงใหม่ มีการแสดงภาพ เอ ไอ เป็นการอ้างอิงตัวละคร ทุกตัวละครไม่มีตัวตนอยู่จริง
บทที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม ข้อความของทุนทุน เยาเยาตกตะลึงเมื่อโจหยวนได้สวมกอดนางเพียงไม่กี่วินาทีต่อมานางก็รู้สึกว่าโจหยวนได้จับเอวของนางแน่นขึ้นและดึงนางเข้าหาตัวเขานางส่งพลังหยวนออกมาโดยอัตโนมัติเพื่อจะโจมตีชายผู้กล้าหาญคนนี้แต่สุดท้ายนางก็ได้ระงับพลังหยวนเอาไว้เพราะนางสัมผัสได้ถึงร่างกายอันสั่นเทาของโจหยวนความสั่นเทาของเขาคือความปรารถนาอันลึกซึ้งความสุขและความกลัวที่ซ่อนเร้นอยู่ กลัวเหรอ เยาเยารู้จักโจหยวนเป็นอย่างดีถึงแม้โจหยวนจะดูอ่อนโยนแต่เขาก็มีความอดทนไม่เคยย่อท้อต่อความยากลำบากใดๆแม้แต่ความหวาดกลัวก็ตาม แสดงว่าเขาอาจจะกลัวที่จะสูญเสียนางไปหรือเปล่า ขนตายาวของเยาเยาพลิ้วไสวขณะกระพริบตาแม้จะหลับสนิทมาตลอดหลายปีแต่นางก็รู้ดีว่าโจหยวนพยายามช่วยนางมาโดยตลอดคงเป็นเรื่องยากลำบากมากสำหรับเขาที่จะต้องต่อสู้เพียงลำพังตลอดหลายปีที่ผ่านมาเมื่อได้คิดถึงในเรื่องนี้เยาเยาก็รู้สึกเจ็บปวดในใจ นางจึงปล่อยให้โจหยวนสวมกอดนางเอาไว้นางลังเลอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะยื่นมือน้อยๆออกมาตบหลังเขาเบาๆจวนจูอดไม่ได้จะเม้มริมฝีปากแน่นขณะมองดูพวกเขาอยู่นั้น ศิษย์น้องเล็กของเรานี่สุดยอดจริงๆแม้แต่ชนะใจนางก็ยังทำได้ มีเทพองค์ที่สามเป็นภรรยาแค่คิดก็ตื่นเต้นแล้วเขาแสดงออกถึงความอิจฉาและความชื่นชมแต่ทันทีที่พูดจบก็มีขายาวเหยียดโผล่มาจากช่องว่างไกลๆจวนจูก็รีบหลบในทันที เจ้าอิจฉาอะไรจี้จิงก้าวออกมาและมองไปที่จวนจูอย่างมีเลสในจวนจูเห็นรัศมีอันตรายในดวงตาของจี้จิงไม่สามารถซ่อนตัวอยู่หลังชางหยวนได้จี้จิงจ้องมองจวนจูด้วยความรำคาญจากนั้นก็พูดกับชางหยวนว่า อาจารย์ดูเหมือนว่านางยังมีจิตสำนึกทางด้านมนุษย์ที่แข็งแกร่งอยู่ชางหยวนพยักหน้าเบาๆสีหน้าของเขาเริ่มซับซ้อน แต่นางกำลังค่อยๆฟื้นฟูพลังซึ่งหมายความว่าพลังของนางกำลังจะเริ่มปรากฏในอนาคตเขายังพูดไม่จบถอนหายใจอย่างเศร้าสร้อยตอนนี้เด็กสองคนนี้รักกันมากเท่าไหร่อนาคตก็จะเจ็บปวดมากขึ้นเท่านั้นจวนจูกล่าวว่า ไว้ค่อยคุยเรื่องอนาคตกันทีหลังดีกว่า อย่างน้อยตอนนี้พวกเขาก็มีความสุขแล้ว ชางหยวนและจี้จิงพยักหน้า โจหยวนและเยาเยาโอบกอดกันเป็นเวลานานบนยอดเขา ความรู้สึกของโจหยวนค่อยๆสงบลงด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆของหญิงสาว เมื่อรู้สึกถึงความอบอุ่นและความนุ่มนวลในอ้อมแขนของเขา เขาอดไม่ได้ที่จะขยับมือที่อยู่บนเอวของเยาเยา แต่ก่อนที่จะเกินเลยไปกำปั้นเล็กๆก็ได้ทุบหน้าอกเขาในทันที โจหยวนหน้าตาบิดเบี้ยว ผิวซีดเผือก หอบหายใจถอยหลังไปสองก้าวด้วยความสั่นเทา หมัดเล็กๆที่น่ารักนั้นเกือบจะทุบร่างแก้วศักดิ์สิทธิ์ของเขาจนแตก เยาเยาหดหมัดลงราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น มองโจหยวนด้วยรอยยิ้มจางๆ เจ้ากล้าหาญขึ้นมาก หลังจากบรรลุสภาวะทารกหยวนขั้นสูงเหรอ อ่าข้าไม่กล้าหรอก โจหยวนพูดด้วยน้ำเสียงเขินอาย ความกลัวก่อนหน้านี้ยังคงฝังแน่นอยู่ในตัวเขา เยาเยาเกือบจะสังหารเจ้าเซียนซุนด้วยฝ่ามือเดียว แล้วโจหยวนผู้ที่ยังอยู่ในสภาวะทารกหยวนไม่ต้องพูดถึงเลย เขาเพียงแค่ลงมืออย่างหุนหัน เพราะอารมณ์ที่กดไว้นานเกินไปได้ปะทุขึ้นออกมาพร้อมกัน เยาเยาพ่นลมหายใจอย่างเย็นชา แต่เมื่อมองดูใกล้ๆ ใบหน้าไร้ที่ตีของนางกลับแดงขึ้น ทำให้รัศมีลึกลับและเหนือจริงของนางดูสดใส เยาเยาก้าวไปข้างหน้าสองสามก้าวมองทะเลเมฆเบื้องหน้าแล้วเอ่ยอย่างสนใจว่า เล่าประสบการณ์ที่ผ่านมาให้ข้าฟังหน่อยสิ เล่าให้ข้าฟังว่าเจ้าทนทุกข์ทรมานมากแค่ไหนเมื่อไม่มีข้าคอยดูแล นางทรุดตัวลงนั่งที่ขอบหน้าผาแกว่งขาไปมา โจหยวนนั่งลงข้างๆ อดอมยิ้มไม่ได้ เขารู้จักเยาเยาเป็นอย่างดี นางเย็นชาและไม่สนใจใคร ราวกับว่านางไม่ได้สนใจอะไรในโลกนี้มากนัก ก่อนหน้านี้เขานั้นไม่ค่อยเข้าใจถึงต้นตอของอารมณ์ของนาง แต่หลังจากรู้ตัวตนของเยาเยาแล้ว เขาก็เริ่มเข้าใจ เนื่องจากนางเป็นเทพองค์ที่สาม นางจึงเป็นหนึ่งในสิ่งมีชีวิตที่สูงส่งที่สุดในโลก ดังนั้นเขาจึงเข้าใจว่าทำไมมนุษย์ถึงไม่สามารถกระตุ้นนางได้ ความจริงว่านางขอฟังประสบการณ์ของโจหยวน และแสดงความสนใจในเรื่องราวของเขา แสดงให้เห็นแล้วว่านางมีความรู้สึกที่แตกต่างออกไปที่มีต่อโจหยวน โจหยวนสัมผัสได้ว่าเขานั้นได้อยู่ในใจของเยาเยา เยาเยาเหลือบมองโจหยวนแล้วล้วงมือเข้าไปในกระเป๋า แต่แล้วนางก็เริ่มรู้สึกหงุดหงิด โจหยวนรู้ดีว่านางกำลังตามหาอะไร จึงได้รีบหยิบน้ำเต้าสีฟ้าออกมาจากถุนเฉียนคุน เขาเขย่าเบาๆและพูด นี่คือสุราที่ดีที่สุดที่ข้านำมาจากอาณาจักรเทียนหยวนเลย ดวงตาเยาเยาเปล่งประกาย นางหยิบสุราขึ้นมา เปิดฝาและสูดดมเบาๆ ไม่เลวเลยนี่ ดูเหมือนสายตาของเจ้าจะดีขึ้น หลังจากถูกข้าทำร้ายมาหลายปี โจหยวนทำได้เพียงพึมพำอย่างโกรธเคืองเพื่อตอบโต้คำเยาะเย้ยของนาง ก็เจ้าเป็นเทพแห่งสุรานี่นะ จากนั้นเขาก็หายใจเข้าลึก เริ่มเล่าประสบการณ์ของเขาในช่วงเวลาหลายปีที่ผ่านมา เขานั้นเดินทางมายังสวรรค์หุนหยวนก่อน จากนั้นจึงเข้าร่วมกับอาณาจักรเทียนหยวน เข้าร่วมการแข่งขันเก้าอาณาจักรเพื่อชิงโคมไฟมังกรบรรพกาล จากนั้นเขาก็เดินทางไปยังสวรรค์กู่หยวนเพื่อเอาเนื้อมังกรบรรพกาล เขาเล่าทุกอย่างให้เยาเยาฟัง แสงอาทิตย์อัสดงสาดแสงเรืองรองงดงามลงมายังเยาเยาขณะที่นางกำลังร่ายรำสุราจากน้ำเต้า ดวงตาใสสะอาดราวกับนางฟ้ากำลังเปล่งประกายระยิบระยับ สะท้อนแสงแดดหลากสีสัน ราวกับมีแสงอ่อนๆจางๆ ค่อยๆกลั่นตัวเป็นหยดน้ำในดวงตา นางรู้อย่างชัดเจนว่าคนโง่ที่นั่งข้างๆนาง พยายามอย่างหนักแค่ไหนเพื่อปลุกให้นางตื่น เขาได้เหยียบคมมีดครั้งแล้วครั้งเล่า เผชิญหน้ากับศัตรูที่แข็งแกร่ง แต่ก็ยังคงยืนหยัด กันที่นางหลับไหลอยู่นั้น นางรับรู้ได้ว่าโจหยวนกำลังปกป้องนาง แม้ต้องแลกด้วยชีวิต นางรู้ว่าโจหยวนไม่ยอมถอยหนี แม้ต้องเผชิญหน้ากับเจ้าเซียนซุนและศัตรูผู้แข็งแกร่งคนอื่นๆ อารมณ์มากมายหลั่งไหลเข้าสู่หัวใจของนางราวกับหยดน้ำ ทำให้ผิวน้ำที่สงบนิ่งราวกับทะเลสาบหวั่นไหว ละลอกคลื่นเหล่านั้นแผ่ขยายไปสู่ห้วงลึกของหัวใจ นำมาซึ่งรสชาติอันยาวนานที่ติดค้าง โจหยวนกำลังเล่าเรื่องราวของตนเองอย่างช้าๆ จู่ๆก็รู้สึกถึงสัมผัสเย็นๆที่ฝ่ามือ เขาเอียงศีรษะหันไปมองเล็กน้อย เห็นมือเล็กๆบีบเบาๆอยู่ที่มือของเขา นิ้วเรียวยาวทั้งห้ากุมมือเขาไว้แน่นหนา โจหยวนจ้องมองเยาๆด้วยความประหลาดใจ นางรีบหันหน้าหนี เขาไม่รู้ว่าเป็นภาพลวงตาหรือไม่ แต่เห็นว่าดวงตาของเยาๆนั้นแดงก่ำ แต่เมื่อเยาๆหันศีรษะออกไป เขาก็เห็นด้านข้างที่สมบูรณ์แบบของนาง เจ้าทำดีมากแล้ว นางหัวเราะ โจหยวนเกาหัว แต่ก่อนที่เขาจะได้พูดอะไร เยาเยาก็วางแก้มแนบไหล่เขาเบาๆ และมองดูพระอาทิตย์ตกดินบนท้องฟ้าไกล เมื่อนางค่อยๆหลับตาลง โจหยวนดูเหมือนจะได้ยินเสียงกระซิบว่า ไม่มีใครรังแกเจ้าได้อีก โจหยวนไม่ได้ยินนางอย่างชัดเจน เขาลังเลก่อนจะยื่นมือออกไปโอบไหล่เยาๆ ทั้งสองกอดกันภายใต้แสงอาทิตย์ตก เงาของพวกเขาเชื่อมโยงกันราวกับว่าพวกเขาเป็นหนึ่งเดียว โจหยวนหวังว่าเวลาจะหยุดนิ่งในขณะนี้ ฉากนี้จะอยู่ในใจเขาตลอดไป หลังจากผ่านไปในระยะเวลาหนึ่งที่ไม่ทราบแน่ชัด ทั้งคู่ก็ค่อยๆถอนอารมณ์ออก เยาๆเหยียดหลัง เผยเห็นส่วนโค้งเว้าอันเรียวเล็ก รอยยิ้มหวานที่หาได้ยากปรากฏขึ้นบนใบหน้าเย็นชาของนาง ข้าสงสัยว่าตอนนี้ทุนทุนจะเป็นอย่างไรบ้าง โจหยวนนึกถึงสิ่งที่จินวานเอ๋อนำมาให้ เขากำมือ เกรดที่เปล่งประกายก็ปรากฏขึ้นในมือของเขา มีคนเอาสิ่งนี้มาให้ เรื่องนี้น่าจะเป็นสัญญาณที่อยากบอกกับข้า แต่ข้ายุ่งอยู่กับเรื่องของเจ้า เลยไม่มีเวลาจัดการในเรื่องของทุนทุนเลย โจหยวนกล่าวพร้อมรอยยิ้ม เยาๆทั้งขบขันและหงุดหงิด นางส่ายหัวและหยิบเกร็ดขึ้นมา ขณะที่นางเช็ดมันด้วยปลายนิ้ว ลำแสงก็พุ่งออกมาก่อตัวเป็นฉาก สัตว์อสูรขนาดยักษ์ที่สง่างามปรากฏในฉากหน้าจอแสง ร่างสัตว์อสูรทั้งตัวปกคลุมไปด้วยเกล็ดสีม่วงทอง แสดงถึงความลึกลับและสูงส่ง แม้สัตว์อสูรจะเป็นเพียงภาพจำลอง แต่ร่างของมันก็ยังคงเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังอำนาจอันเก่าแก่ โจหยวนตกตะลึงไปชั่วขณะเมื่อเห็นภาพในจอแสง สัตว์อสูรที่ดูแข็งแกร่งเช่นนี้ทำให้กระดูกสันหลังของเขาเย็นเฉียบ แต่เมื่อเขาเห็นดวงตาคู่นั้น ดวงตาของสัตว์อสูรยักษ์และแสงอันคุ้นเคยที่อยู่ภายในดวงตา เขาก็จำได้ว่ามันเป็นทุนทุน ทุนทุนโตขึ้นมาก เมื่อเทียบกับเมื่อก่อน และไม่มีท่าทีน่ารักอีกต่อไป บางทีอาจเป็นเพราะมันออกห่างมาจากเยาเยาและไม่มีอะไรในโลกนี้คู่ควรกับการแสดงท่าทีที่น่ารักของมัน ทุนทุนยกกรงเล็บขึ้น เคาะที่หน้าจอแสง ส่งเสียงคำรามอันน่าเกรงขามสองครั้ง จากนั้นมันก็ฟันแผ่นหินที่อยู่ตรงหน้าด้วยกรงเล็บทำให้เศษหินปลิวว่อนไปในอากาศ จากนั้นมันก็ยกแผ่นหินขึ้นอย่างเกลียดขาน ริมฝีปากโจหยวนกระตุก เมื่อได้เห็นข้อความคดเขียวที่เขียนอยู่บนแผ่นหินนั้น โจหยวนผู้ชั่วร้าย มาหาข้าที่เผ่าวานอนทองในสวรรค์วานโจ ข้านายน้อยของเจ้า ต้องการผู้คุ้มกันด่วน ใบหน้าโจหยวนเริ่มมืดมนลง เขาพูดด้วยฟันที่กัดแน่นว่า ไอ้สารเลวตัวน้อยนั่น มันอยากโดนข้าตีแน่เลย คำพูดของเขาเต็มไปด้วยความโกรธ หมายความว่ายังไง ที่บอกว่าข้าชั่วร้าย และยังกล้าเรียกตนเองว่านายน้อยอีก ต้องการให้ข้าเป็นคนคุ้มกันให้งั้นเหรอ ต้องการให้ข้าไปหา หรือว่าเจ้า คิดว่าข้าเป็นใครกันเนี่ย ข้าไม่ได้เจอไอ้สารเลวนั่นมาหลายปีแล้ว แต่ก็ยังน่ารำคาญยิ่งกว่าเดิมซะอีก เยาเยายิ้มให้กับฉากที่น่าขบขันนี้ ขณะที่โบกมือเพื่อกระจายแสงออกจากหน้าจอ นางเก็บเกล็ดนั้นไว้แล้วพูดกับโจหยวน ดูเหมือนว่าทุนทุนจะเจอปัญหาเข้าให้แล้ว โจหยวนพูดอย่างฉับไวว่า พวกเราควรจะเพิกเฉยต่อเขา แน่นอนว่าเขาพูดแบบนั้นออกมาด้วยความโกรธ แม้ว่าทุนทุนจะน่ารำคาญ แต่เขาก็มีความสัมพันธ์ทั้งรักทั้งเกลียดกับทุนทุน ในขณะที่ทั้งสองกำลังสนทนากันอยู่นั้น พื้นที่ด้านหลังของพวกเขาก็สั่นไหว ชางหยวนกับคนอื่นๆก็ก้าวออกมาในอากาศ ชางหยวนมองโจหยวนและเยาเยาด้วยรอยยิ้มครุ่นคิด ซึ่งทำให้พวกเขาหน้าแดง อาจารย์ ปู่เฮ้ย ชางหยวนพยักหน้าด้วยรอยยิ้ม โจหยวนชี้ไปที่จวนจูจี้จิง แนะนำให้พวกเขารู้จักกับเยาเยา เยาเยาพยักหน้าให้พวกเขา แม้จะยิ้มบางๆ แต่นางก็ไม่สามารถปกปิดความเย็นชาและเหินห่างได้ แต่มันก็เป็นเรื่องปกติ ในโลกทั้งใบ นางสนใจแค่โจหยวน ชางหยวนและทุนทุนเท่านั้น และเป็นเรื่องยากสำหรับนางที่จะสนใจผู้อื่น หากจวนจูและจี้จิงไม่ดูแลโจหยวนเป็นอย่างดี นางอาจจะไม่ยิ้มให้พวกเขาเลยด้วยซ้ำ จวนจูและจี้จิงดูเหมือนจะไม่แปลกใจกับทัศนคติของนาง และไม่ได้รู้สึกขุ่นเคืองแต่อย่างใด เพราะท้ายที่สุดแล้วพวกเขารู้ตัวตนของเยาเยาเป็นอย่างดี เยาเยา ข้าโล่งใจ ในที่สุดเจ้าก็ตื่น ช้างหยวนอุทาน เขาหลบซ่อนตัวอยู่นานหลายปีนับตั้งแต่ที่ขโมยเยาเยามา ผู้ซึ่งอยู่ในศิราศักดิ์สิทธิ์ในช่วงเวลานั้น เขาไม่เพียงแต่ต้องระวังภัยจากเหล่าสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์ทั้งห้าเท่านั้น ยังต้องรับมือกับเผ่าศักดิ์สิทธิ์อีกด้วย สิ่งที่เขาเสียสละในช่วงเวลานั้นไปไม่อาจบรรยายได้ โชคดีที่ความยากลำบากหลายปีของเขาก็สิ้นสุดลง เยาเยาฟื้นคืนสติมาแล้ว เหล่าสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์จากสวรรค์ทั้งหมดก็คงไม่เล็งเป้ามาที่นางอีกต่อไป แม้แต่จักรพรรดิหวานซูก็ยังต้องยับยั้งชั่งใจ ซึ่งหมายความว่าเยาเยาจะปลอดภัยในสวรรค์ทั้งมวลชั่วคราว เยาเยาได้พูดเบาๆว่า ปู่ให้ลำบากมาตลอดหลายปี แน่นอนว่านางรู้ว่าชางหยวนซ่อนตัวอยู่ตลอดหลายปี และพยายามอย่างหนักเพื่อปกป้องนาง ข้าเฝ้ามองเจ้าเติบโต แม้ข้าจะไม่มีลูก แต่ในสายตาของข้า เจ้าก็เหมือนดังลูกสาวของข้า ข้าจะปกป้องเจ้าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม แม้ว่าเยาเยาจะมีตัวตนที่สำคัญ แต่ความรู้สึกของชางหยวนที่มีต่อนางก็ไม่ได้เกิดจากตัวตนที่แท้จริงของนางเพียงอย่างเดียว ชางหยวนเหลือบมองและยิ้มให้โจหยวน อีกอย่างหนึ่ง เจ้าก็รู้ว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องยากสำหรับข้าเท่านั้น เยาเยาพยักหน้าอย่างอ่อนโยน ชางหยวนถามโจหยวนและเยาเยาว่า พวกเจ้ามีแผนอะไรต่อไป ข้าอาจจะกลับไปที่หอต้นกำเนิดจุดจบ เพื่อจะชี้แจงเรื่องในบางเรื่อง แม้ว่าจะมีสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์มากมายสนับสนุนเขา ที่เมื่อเขาพยายามพาเยาเยาไป แต่เขากลับไม่ปฏิบัติตามกฎ จึงต้องแก้ปัญหาบางอย่าง ยิ่งไปกว่านั้น เขาต้องการทราบถึงความคิดเห็นของหอต้นกำเนิดจุดจบที่มีต่อเยาเยา โจหยวนเดินทางมายังสวรรค์หุนหยวนเพียงเพื่อช่วยปลุกเยาเยาให้ตื่นขึ้นเท่านั้น ดังนั้นเขาจึงบรรลุเป้าหมายในการมาแล้ว เขาได้หันไปบอกเยาเยาเพื่อขอฟังความเห็นโดยไม่ได้กังวลมากนัก เยาเยาครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งและกล่าวว่า ข้าวางแผนที่จะขอให้โจหยวนพาข้าไปเที่ยวรอบๆสวรรค์หุนหยวน จากนั้นเราจะไปที่สวรรค์หวานโจเพื่อพาทุนทุนกลับมา แล้วทำไมเราไม่ไปสวรรค์หวานโจตอนนี้ล่ะ โจหยวนถาม ทุนทุนคงต้องการความช่วยเหลือ เพราะได้ส่งข้อความมาหาพวกเขา ไม่ต้องรีบไปหรอก เยาเยาส่ายหัว ปล่อยให้เจ้านั่นทรมานอีกสักหน่อยเถอะ นางกระพริบตาให้โจหยวนพร้อมรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ ซึ่งทำให้โจหยวนรู้สึกประหลาดใจ เยาเยากำลังช่วยเขาแก้แค้น เพราะทุนทุนนั้นหยิ่งผยองเกินไป แถมยังกล้าบอกให้โจหยวนเป็นองครักษ์ให้อีกต่างหาก โจหยวนอดไม่ได้จะยืดอก ดูเหมือนว่าสถานะของเขาจะสูงกว่าทุนทุนเล็กน้อย แต่จู่ๆสีหน้าของเขาก็เปลี่ยนไปในทันที นี่กลายเป็นว่าข้าต้องแข่งกับสัตว์เลี้ยงงั้นเหรอ โจหยวนเต็มไปด้วยความสุขและความเศร้าในเวลาเดียวกัน ช้างหยวนพยักหน้าและเตือนอย่างเคร่งขรึมว่า เยาเยา ถึงแม้ตราประทับของเจ้าจะแตกสลายไปแล้ว แต่เจ้าก็ควรพยายามใช้พลังให้น้อยที่สุดเท่าที่จะกระทำได้ ด้วยตัวตนของเจ้า เหล่าสภาวะผู้ศักดิ์สิทธิ์ในสวรรค์ทั้งหลายก็จะให้เกียรติเจ้าอยู่ ในขณะที่พูด เขาเหลือบมองโจหยวน การแสดงออกของเขาทำให้โจหยวนตระหนักได้ถึงบางสิ่ง แน่นอนว่ามันคือพลังเทวะที่สูงส่งที่อยู่ในร่างของเยาเยา หัวใจโจหยวนจมลง แต่ไม่มีอะไรที่เขาสามารถทำได้ นอกจากเพิ่มความแข็งแกร่งของเขาต่อไป ดวงตาเยาเยาฉายแสงวาบขึ้นมา แต่นางไม่ได้พูดอะไรมากนัก เพียงแค่พยักหน้า ตกลง ช่างหยวนไม่ได้พูดอะไรอีก โจหยวนและเยาเยาไม่ใช่เด็กไร้ประสบการณ์อีกต่อไป ด้วยความแข็งแกร่งของพวกเขา พวกเขาสามารถสำรวจสวรรค์ทั้งหมดได้ด้วยตนเองแล้ว งั้นเราแยกกันตรงนี้ ถ้าเจออันตรายก็ทุบแผ่นหยกที่ข้าให้เจ้าได้เลย ข้าจะรู้ในทันที ช่างหยวนเตือนโจหยวน เมื่อเห็นโจหยวนพยักหน้า ช่างหยวนก็สะบัดแขนเสื้อ พลังอันมหาศาลก็หลั่งไหลเข้ามากลืนกินผู้คนที่เหลือทั้งหมดหายวับไปในพริบตา โจหยวนมองเยาๆด้วยรอยยิ้ม แล้วเราจะใช้เวลาร่วมกันสองคนก่อนดีไหม เยาๆเหลือบมองโจหยวน ดวงตาเปี่ยมไปด้วยความสุข มุมปากโค้งขึ้นเล็กน้อย นี่เจ้าคิดจริงหรือว่าข้าเพียงต้องการให้เจ้าพาข้าไปเที่ยวชมสวรรค์หุนหยวนนะ โจหยวนรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติ จึงได้ถามว่า อ๋อไม่ใช่เหรอ เยาเยาพูดอย่างเฉยเมย ถึงแม้เจ้าจะบรรลุสภาวะทารกหยวนได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่ปี มันก็ถือว่าไม่เลว แต่ความรู้ในคัมภีร์มังกรบรรพบุรุษ ซึ่งตอนนี้เจ้าก็คงรู้แล้วว่า แท้จริงมันก็คือคัมภีร์มังกรบรรพกาลที่ข้าให้เจ้านั้นมีเพียงครึ่งเดียวเท่านั้น ดังนั้นข้าจะทำการฝึกพิเศษให้แก่เจ้า เพื่อให้เจ้าเข้าใจคัมภีร์มังกรบรรพกาลได้อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น โจหยวนขมวดคิ้วอย่างขมขื่น พลางคร่ำครวญอยู่ในใจ เขาคิดว่าพวกเขาได้ใช้เวลาอันแสนหวานร่วมกันเพียงสองคน แต่ดูเหมือนว่าจะคิดผิด มันจะเป็นการฝึกที่พิเศษราวกับนรกแทน ตลอดครึ่งเดือนถัดมา โจหยวนได้เดินทางไปทั่วสวรรค์หุนหยวนกับเยาเยา พวกเขาเดินข้ามภูเขาข้ามแม่น้ำข้ามทะเลอันกว้างใหญ่และผ่านเมืองใหญ่มา พวกเขาได้เห็นสถานที่อันสวยงามมากมาย และได้ชิมสุราชั้นดีหลายชนิดตลอดทาง การเดินทางในครั้งนี้ทำให้โจหยวนนึกถึงตอนที่เขาออกจากจักรวรรดิต้าโจในครั้งแรก และรีบเร่งไปยังดินแดนซากนักบุญศักดิ์สิทธิ์มาพร้อมกับเยาเยาและทุนทุน การเดินทางในครั้งนั้นเต็มไปด้วยความทรงจำ การฝึกพิเศษราวกับนรกที่เขาจินตนาการไว้ไม่ได้เกิดขึ้น แม้ว่าโจหยวนจะโล่งใจ แต่เขาก็รู้สึกผิดหวังในเวลาเดียวกัน บางทีเยาเยาอาจจะแค่ขี้อาย และไม่อยากยอมรับว่านางต้องการเดินทางไปรอบๆสวรรค์หุนหยวนกับโจหยวนจริงๆ โจหยวนรู้สึกภูมิใจและยินดีเมื่อคิดถึงในเรื่องนี้ แต่ที่น่าเศร้าก็คือ ความหวังของเขาถูกทำร้ายจนหมดสิ้น หลังจากเวลาได้ผ่านไปครึ่งเดือน ในภูเขาอันห่างไกลบนภูเขามีสัตว์อสูรหยวนมากมายที่แผ่รังสีอันดุร้ายแต่ในทันใดนั้นพวกมันทั้งหมดก็ต้องถอยออกไปไม่กล้าส่งเสียงแม้แต่น้อยที่นี่มีรูปร่างสวยงามนั่งอยู่เยาเยาจ้องมองทะเลสาบที่เหมือนกระจกในห้วงลึกของขุนเขาทันใดนั้นนางก็ยิ้มและพูดเบาๆว่าที่นี่ใช้ได้เลยนะโจหยวนเหลือบมองนางอย่างงุนงงแต่นางก็ไม่ได้สนใจนางเพียงยื่นนิ้วออกมาและดีดเบาๆบูมทะเลสาบสั่นสะเทือนไม่นานโจหยวนก็เห็นลาวาพลุ้งพล่านออกมาจากก้นทะเลสาบมันทำให้เขาตกตะลึงในเวลาไม่ถึงชั่วพริบตาทะเลสาบที่เหมือนกระจกก็กลายเป็นทะเลสาบลาวาแผ่ความร้อนอันรุนแรงออกมามันบิดเบี้ยวและบิดเบือนอากาศลาวาทับถมกันอย่างต่อเนื่องมีวัตถุแปลกประหลาดพุ่งขึ้นมาจากใต้ดินและหลอมรวมเข้ากับลาวานั้นหม้อลาวาขนาดใหญ่ค่อยๆก่อตัวขึ้นภายในหม้อนั้นราวกับมหาสมุทรลาวาเยาเยาดีดนิ้วเรียวเล็กของนางอย่างต่อเนื่องอากาศเป็นระลอกขึ้นอักขระหยวนโบราณหลายอันก่อตัวขึ้นในอากาศและถูกสลักลงไปบนหม้อทันใดนั้นมหาสมุทรลาวาก็เกิดคลื่นอย่างรุนแรงโจหยวนรู้สึกไม่ดีเมื่อเห็นสิ่งนี้เพราะลาวาภายในหม้อรู้สึกถึงเป็นอันตรายต่อเขาแม้ว่าจะครอบครองร่างแก้วศักดิ์สิทธิ์ก็ตามนี่เราจะทำอะไรเหรอโจหยวนถามด้วยความระมัดระวังดวงตาคู่สวยสดใสของเยาเยาฉายแววหยอกเย้าเจ้าคิดว่าการฝึกวิเศษที่ข้าพูดถึงเป็นแค่เรื่องตลกอย่างนั้นเหรออีกอย่างเจ้ายังไม่ได้พรมังกรศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมาทั้งหมดไม่ใช่หรือไงโจหยวนพยักหน้าเออหลังจากที่เราเห็นอู่เย่าในเมืองหลวงต้าอูข้าก็ได้สู้กับนางในสวรรค์หุนหยวนเช่นเดียวกันได้ชิ้นส่วนที่นางฉกชิงไปจากพวกเราซึ่งเป็นชิ้นส่วนที่ราชาอู่เอาไปได้กลับคืนมาแต่ข้าก็ยังไม่ได้เอาชิ้นส่วนที่อยู่กับนางคืนมาเลยเยาเยาคุ้นคิดอยู่ครู่หนึ่งและเอ่ยว่าอู่เย่าก็ช่างงดงามยิ่งเปล่งประกายความสง่างามอย่างหาที่ใดเปรียบมิได้บุรุษใดจะต้านทานนางไหวกันแม้นางจะพูดอย่างไม่ใส่ใจแต่โจหยวนก็สัมผัสได้ถึงอันตรายบางอย่างเขารีบแก้ตัวในทันทีไร้สาระข้าไม่เคยเห็นหญิงใดงามเท่าเจ้าเลยข้าไม่ได้เอาพรมันมาเพราะจักรพรรดิแห่งอาณาจักรอู่เซินห้ามข้าเอาไว้ต่อมาข้ามีโอกาสก็จริงแต่ข้าก็เลือกที่จะไม่คว้ามันมาโจหยวนเกาหัวเขาสามารถเอาพรมังกรศักดิ์สิทธิ์คืนจากอู่เย่าในสวรรค์กู่หยวนได้แต่เขาไม่ทำเพราะเกรงว่าอู่เย่าจะต้องตายในตอนนั้นพวกเขาเพิ่งร่วมมือกันการจู่โจมนางอย่างกระทันหันจึงไม่เหมาะสมนอกจากนี้เขาก็ไม่ได้เกลียดอู่เย่ามากเท่ากับที่เขาเกลียดราชาอู่และอู่ฮวงเขาจำเป็นต้องนำพรมังกรศักดิ์สิทธิ์กลับคืนมาแต่เขาวางแผนที่จะทำในภายหลังเพราะเขารู้สึกได้ว่าอู่เย่ากำลังค่อยๆสลายการพึ่งพาพรมังกรศักดิ์สิทธิ์ของนางไปนางเลือกที่จะเดินตามทางของตนเองดังนั้นมันจึงเป็นเพียงเรื่องของเวลานี่อาจถือได้ว่าเป็นการตอบแทนจักรพรรดิอู่เซินเยาเยาจ้องมองโจหยวนอย่างสงบจู่ๆโจหยวนก็พูดขึ้นด้วยรอยยิ้มว่า นี่เจ้าหึงข้าเหรอ เขาพูดแบบนั้นเพื่อล้อเลียนเยาๆเท่านั้น แต่นางกลับพยักหน้าอย่างจริงจัง นิดหน่อย โจหยวนเปิดปากด้วยความไม่อยากจะเชื่อ แต่ภายในใจของเขากลับรู้สึกยินดีอย่างอดไม่ได้ เยาเยายังคงเล่นกับหม้อลาวาต่อไป พูดน้ำเสียงดูเหมือนไม่สนใจว่า ถ้าข้าอารมณ์ไม่ดี โครงสร้างของหม้อก็อาจจะผิดพลาด และมันอาจจะเผาใครสักคนก็ได้ โจหยวนตัวสั่นและพูดอย่างขมขื่น เราควรทำอย่างไรดี ขณะที่กำลังติดตั้งหม้อลาวาอยู่นั้น เยาเยาก็เอียงศีรษะ เจ้าก็พูดอะไรสักอย่าง ให้ข้ารู้สึกดีหน่อยสิ โจหยวนกระพริบตาและยิ้มอยู่ภายใน เขาก้าวไปข้างหน้าหนึ่งก้าว จ้องมองเข้าไปในดวงตาที่ใสสะอาดและห่างไกลของเยาเยา เสียงแหบพร่าแต่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก ดวงตาของเจ้าช่างงดงามเหลือเกิน ภายในมีภูเขา แม่น้ำ ทะเลสาบ ดวงอาทิตย์ ดวงจันทร์ และยังมีดวงดาวซ่อนอยู่ แต่ดวงตาของข้าก็งดงามยิ่งกว่า เพราะว่ามันมีเจ้าสะท้อนอยู่ในนั้น โจอยู่รู้สึกว่าตนเองก็หลงไหลกับคำพูดของเขา แต่เขาพบว่าเยาเยายังคงจ้องมองเขาอย่างเฉยเมย และจะพูดอีกว่า แล้วอะไรอีก โจหยวนเริ่มรู้สึกเป็นกังวล เขาคร่ำครวญในใจ เออ ยากจังที่จะเอาใจใครเนี่ย เขาทำได้เพียงถอนหายใจและพูดอย่างเศร้าๆว่า ถ้างั้นทำไมเจ้าไม่ตีข้าเลยล่ะ รอยยิ้มปรากฏบนใบหน้าเยาๆขณะที่นางกล่าว อืม วิธีนี้ก็ดีขึ้นมานิดหน่อย แต่เมื่อกี้คืออะไรนะ ราวกับยอมรับความตาย โจหยวนก็หลับตาลง เออ เจ้าตีข้าเลย ตีข้าเลยสิ เขาพึมพำอยู่ในใจ นี่มันดูเหมือนภรรยาที่ไม่ฟังสามีเลย แต่ไม่เป็นไรหรอก ข้าต้องอดทนไว้ก่อน รอจนถึงวันที่ข้าเปลี่ยนโชคชะตา และกลายเป็นนายของเจ้าอย่างแท้จริงซะก่อนเถอะ ขณะที่ความคิดแล่นผ่านในจิตใจของโจหยวนไม่หยุดหย่อน จู่ๆเขาก็ได้กลิ่นหอมฟุ้งอยู่ตรงหน้า ทันใดนั้นเขาก็รู้สึกถึงความเย็นเยือกที่ริมฝีปาก ราวกับว่าได้สัมผัสหินหยกที่เหยียบเย็น ดวงตาของเขาเบิกกว้าง มองหญิงสาวตรงหน้าด้วยความประหลาดใจ แต่เยาๆไม่ได้เหลือบมองมาที่เขา เพียงจ้องมองไปที่หม้อต้มลาวาอย่างตั้งใจ ขณะที่ใส่อักขระหยวนโบราณลงไปอย่างต่อเนื่อง โจหยวนแตะริมฝีปากของเขาและกระพริบตาอยู่หลายครั้ง นี่เจ้าเพิ่งจูบข้าเหรอ เยาๆยังคงเพิกเฉยต่อไป โจหยวนดูหงุดหงิดเล็กน้อย แล้วทำไมมาจูบตอนข้าหลับตาเล่า แต่หัวใจของเขากลับเต็มเปี่ยมไปด้วยความสุข เยาๆดูเหมือนจะพึงพอใจกับคำพูดหวานๆของข้ามาก แต่นางกลับทำเหมือนไม่สนใจ นางนั้นช่างน่ารักเหลือเกิน ทันใดนั้นหม้อลาวาก็ระเบิดขึ้นพร้อมกับเสียงหึ่งหึ่งคลื่นพลังอันบ้าคลั่งแผ่กระจาย ปลุกพลังหยวนให้แผ่ซ่าน เยาเยาสูดหายใจเข้าลึก เจ้าบรรลุสภาวะทารกหยวนมาแล้ว แต่ศาสตร์พลังหยวนต้นกำเนิดของเจ้าที่ฝึกฝนมานั้นยังไม่ถือว่าเป็นระดับสูง ศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์เพียงชนิดเดียวที่ถือว่าเป็นศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงก็คือ แสงดาบน้ำเต้าตัดฟ้าสีรุ้ง ซึ่งเป็นการผสมผสานระหว่างศาสตร์ศิลปะช้างส่วนทั้งเจ็ด และเจ้าก็ยังขาดศาสตร์ชั้นสูงอยู่ โจหยวนไม่รู้จะพูดอะไรดี ความจริงแล้วศาสตร์ที่เขาฝึกฝนมาก็ไม่ได้แย่อะไร และเหยาเหยาก็มีมาตรฐานสูง แม้แต่ระดับศักดิ์สิทธิ์ทั่วไปก็ยังธรรมดาเกินไปสำหรับนาง แน่นอนว่าพอมีศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์อยู่บ้างในอาณาจักรเทียนหยวน แต่เขาก็ไม่มีเวลาฝึกฝนเพราะเรื่องในสวรรค์กู่หยวน เยาเยายิ้ม ศาสตร์ระดับศักดิ์สิทธิ์ของอาณาจักรเทียนหยวนอาจจะมี และก็อาจจะดี แต่เจ้านั้นมีสมบัติล้ำค่าที่สุดอยู่แล้ว ดังนั้นเจ้าไม่จำเป็นต้องไปค้นหาไกลขนาดนั้น เจ้าหมายความว่ายังไง โจหยวนตกตะลึง เยาเยาหันไปมองโจหยวนพลางกล่าวว่า คัมภีร์มังกรบรรพกาลที่ข้าให้เจ้า เป็นศาสตร์แรกของโลกใบนี้ เจ้าฝึกฝนพลังมังกรสวรรค์ขั้นแปด เพียงแต่เจ้ายังไม่ได้ค้นพบศาสตร์หยวนที่เสริมพลังที่อยู่ในนั้น คัมภีร์มังกรบรรพกาลเหรอ โจหยวนอุทาน เขาพัฒนาศาสตร์หยวนบางส่วนจากคัมภีร์มังกรบรรพกาลมา แต่ถึงแม้จะไม่เลว แต่มันก็ไม่สามารถใช้เป็นไพ่เด็ดได้ สิ่งที่เจ้าฝึกมาก่อนหน้านี้ ไม่ถือว่าเป็นศาสตร์หยวนของคัมภีร์มังกรบรรพกาล แต่เป็นแค่ศาสตร์ที่สืบทอดมาเท่านั้น เยาเยาเอียงศีรษะเล็กน้อยพร้อมกับรอยยิ้ม คนส่วนใหญ่จะไม่พบพวกมันในคัมภีร์มังกรบรรพกาล เพราะต้องให้ข้าปลดผนึกมันเสียก่อน ดวงตาโจหยวนเบิกกว้างขึ้น ในที่สุดเขาก็ลูบใบหน้าตนเองอย่างยากลำบาก เขาถอนหายใจ เออ ไม่เป็นไรหรอก ข้าชอบใช้ชีวิตอยู่กับนางนี่นะ แม้มันจะโหดมากแค่ไหนก็ตามเถอะ เอาละครับก็เป็นอันจบในบทที่ สี่ร้อยห้าสิบสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ที่อ่านจะเรียบเรียบเรียบหน่อยนะ เพราะว่าเริ่มเจ็บคอแล้วจะป่วยแล้วนะ <laughs> โอเค สำหรับคลิปนี้ขอบคุณที่ตามรับฟังนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งกิ้งเพื่อพลาดคลิปถัดๆไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายครับ